มันทุกอย่างทุกคำพูดมันอยู่ในใจแบบ มันแบบ
ร้องแล้ว
มันพูดไม่ออกแล้วแบบมันดีใจมากๆแล้วบางซีนอย่างเงี้ย
มองไม่เห็นอยากเห็นหน้า <laughs> วันอยู่
อ๋อเฮียอยากเห็นหน้าหนูเกื้อ
บางซีนที่เราเล่นแล้วเรามาดูอย่างเงี้ยบางเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราก็อาจจะยังเล่นได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่พอมาดีจังเลย
อื
<laughs> อืมก็ดีใจมาก
ม
โอ้ยพูดไม่ออกเลย
อืม
อืมนั่นแหละครับแล้วก็อยากอยากขอบคุณทุกๆคนมากๆทำไมอ่ะ
มันไม่เห็นหน้าอยากเห็นตอนพูด
อืม
รักนี้มีแต่เธอ
มีค่ามากกว่าทั้งเกตเป็นร้อยเท่า
อืม
มันเป็นหน้าที่
ให้เธอเป็นที่สุดของใจ ไม่มีใครมาเกินกว่านี้ เธอเป็นเหมือนของมันค่าที่มี จะเก็บให้ดีดูแลด้วยใจ เธอเท่านั้นที่เป็นที่หนึ่ง คนอื่นใดไม่มีความหมาย มีเธอเท่านั้นคนเดียวในใจ จะนานเท่าไร
เท่หรอ
หล่อที่สุดในใจแล้วครับ
โอ้โห แหม
แรงไม่มี